กับภาพบรรยากาศการ fitting ของวาสนารักนะครับเขามี fitting หลายครั้งมากนี่คือครั้งที่ 4 จะเห็นเลยนะครับว่านักแสดงก็คือมีนี่เลยครับผม ณิชาณัฐณิชา แล้วก็ไอซ์ภานุวัฒน์นะครับผมทั้งคู่ก็ร่วมแสดงในละครเรื่องนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสาวแพรพิชชาภานะครับกับบทบาทพันษาพันษานี่เป็นลูกของพ่อมิ่งขวัญกับแม่ยุพินนะครับมีฝ้ายนันทนัทเต้ดาวิท มาปรางวิรการนะครับ พี่มาปรางนี่ชื่อเท่มากเลยนะครับ ชื่อสุดสวย <laughs> ชื่อน่ารักไหมชื่อสุดสวยแต่จะเป็น character ใหม่ที่เราจะได้เจอกันในละครเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
เป็นชื่อใช่ไหมไม่ใช่คำชม
เรื่องนี้เนี่ยเซตเรื่องอยู่ในช่วงปี 2532 หรือเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็รวบรวมนักแสดงไว้เยอะมาก จะท้าทายกับผู้จัดผู้กำกับอย่างพี่หนุ่มกฤษนะครับผม
แล้วก็พี่ดุลยังไงบ้าง
แล้วก็พี่ดุลอย่างไรบ้างไปฟังกันครับ
เรื่องนี้ก็ครบรสครับ มีดราม่ามีรัก มีสามเศร้าสี่เศร้า มี เพศผิด มีอะไรมีหมดเลย เป็นเรื่องของเด็กในสมัยนั้น เรื่องของที่ผู้ใหญ่ทำอะไรไว้ มันก็จะมาเกิดเรื่องขึ้นในตอนพวกเด็กๆนี้
ตัวละครเยอะเยอะตอนนี้ตอนสุดแค้นก็ยังโอเคไงตอนนี้เยอะกว่าเดิมอีกที่เหรียญมันย้อนไประหว่างปี 2520 กว่าถึง 40 ซึ่งมันเป็นช่วง มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนเยอะอะคือการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอะไรมันทุกอย่างมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมัน
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ได้ ลองผลงานจริงๆเกี่ยวกับการแสดงฮะแล้วก็ได้เล่นคู่ณิชาด้วยก็แบบว่าตื่นเต้นต้องทำการบ้านหนักหน่อยฮะ
เนี่ย
อืมค่ะ
ย้อนไปปีผมเกิด จริงๆ 2531 ผมเกิด
งั้นมาร์กก็จะได้เห็นว่าในปี 2532 เป็นยังไง ผ่านทางละครเรื่องนี้เลยนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ รอติดตามชมเลยนะครับ วาสนารักครับ
ค่ะ